สวัสดีครับ วันนี้วันพระครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆ สถานที่ปฏิบัติธรรมครับ ธรรมะคือเรื่องปกตินะครับ อันนี้เป็นป่าข้าวนะครับ อยู่ข้างๆ สำนักสงฆ์ เขาออกรวงแล้วครับ อากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศเช้าๆ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ เดือนตุลาคม ข้างๆ สำนักสงฆ์ครับวันนี้ สถานที่ปฏิบัติธรรมประจำครับ ร่มรื่น พักครับ คนเราเอาอะไรมากมาย ตื่นเช้ามามีแจ้งกับมืด 2 วัน เนี่ยวนอยู่ในวัฏฏะ นี่ครับ เพิ่นเอิ้นว่าวนอยู่ในวัฏฏะสงสาร มีแจ้งกับมืด วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะ อันนั้นสมมุติเอาครับ สัจธรรม โอ้ คือเว้าคือพระแท้ๆ เนี่ย วันนี้วันพระ วันปฏิบัติ วันปฏิบัติธรรมครับ วันนี้เข้ามาดูพิจารณาใจตัวเอง ไม่ให้ใจมันไปทางอื่น สำหรับวันนี้ เอาบรรยากาศรอบๆ มาให้ดูครับ